ท่าทีของพรรคประชาชนต่อร่างกฎหมายนี้ค่ะท่านจะแบบว่าเห็นชอบ ในการพิจารณาด้วยไหม
อันนี้ผมขอนำไปหารือกับเพื่อนสมาชิกในพรรคนะครับแต่ผมก็จุดยืนของพรรคประชาชนเหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามคุยกันว่ากฎหมายที่ออกมาเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาไหมนะครับปัญหาหลายอย่างที่จริงๆรัฐบาลเป็นคนตั้งไว้ว่า Entertainment Complex จะควรจะช่วยแก้เช่นปัญหาการพนัน ช่วยแก้หรือเปล่าใช่ไหมครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจดึงดูดการท่องเที่ยวดึงดูดได้จริงหรือเปล่า เงื่อนไขคนไทยที่จะเข้าไปเล่นใน Entertainment Complex ได้เป็นเท่าไหร่วันนี้เงื่อนไขเป็นอย่างไรนี่คือรายละเอียดที่พรรคประชาชนอยากเห็น ยังไม่รวมกับใครจะเป็นผู้ได้รับอนุญาตได้ใบอนุญาตต่างๆซึ่งวันนี้ ภาคเอกชนหรือประชาชนเขาก็บอกกันว่ามีการล็อกสเปคไว้แล้วสิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรวมถึงเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชนก็จะตั้งคำถามต่อไปว่ารัฐบาลควรจะทำให้โปร่งใสทำให้ประชาชนเห็นว่าถ้าจะมี Entertainment Complex จริงประเทศได้ประโยชน์นะครับ
มีความเป็นไปได้ที่ทางพรรคเองจะยื่นร่างประกบไหมครับ เพื่ออุดรูรั่วที่มองว่ามันเป็นปัญหา
ณตอนนี้ณตอนนี้โดยโดยส่วนตัวในมุมของกรรมาธิการแล้วกันนะครับยังยังไม่ได้มีการดำเนินการ